โย่สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปถ่าย vlog นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตี 4นะ นี่คือสภาพ นี่คือสภาพนะครับของคนเพิ่งตื่น ดูแบบ ดูไม่มีทรงเลย เดี๋ยววันนี้นะเราจะเริ่มถ่าย vlog กันประมาณตอนเที่ยงเที่ยงนะ แต่คือตอนนี้ผมต้องรีบตื่นกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานอีก เดี๋ยวแต่งตัวอะไรให้เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายต่อแล้วกันนะ เจอกันนะครับ โอเค morning ครับ นี่คือสภาพพัทลุงตอนนะครับ ก้นแมงกะตก กูจะร้องไอ้เหี้ยกูจะไปทำงานสภาพชีวิต โอเคครับไปตอนเที่ยงเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตไปปู ทำไมมันมืดเงี้ย มาแล้ว นี่นะครับ เวลาบานไปไว้มันโกหกนะครับ เหมือนกับตัดต่อเวลาตอนนี้เที่ยงนาฬิกานะครับไอ้สมาชิกเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับ นี่ บอกชื่อเสียงเรียงนามหน่อยครับคุณเป็นใครครับ
ผมพี่เจมส์ครับเป็นเพื่อนของ P prime ครับ
แล้วไม่ชื่อจริงอะน้องงานกลุ่มนะนี่บอกงานกลุ่มให้เขาหน่อย
สิทธิชัยนิ่มดำครับเลขที่11ครับ
คนนี้นะครับแชทประจำช่องนะครับอ๋อนี่มาอีกคนแล้วครับมาอีกคนแล้ว โอ้ยเด็กบ้านไหนนี่ ครับ ผมจะให้ดูนะครับว่าผมผ่านอะไรมานะครับ ระหว่างเที่ยงคืนวันนี้ที่ผมอัดไว้ ดูร่มผม ซูมใกล้ๆครับซูมใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าผ่านประสบการณ์อย่างโชคโชน ผมไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นะตอนเช้า ฝนแม่งแรงขนาดทำร่มกระจุยขนาดเนี้ย จะร้องไห้เนี่ยหัวกูไม่แตกเลยไอ้สัส ไปเถอะครับร่มแบบอะไรเป็นตัวเราเยี่ยๆใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะบอกไว้
ฝนตกไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ฝนแม่งแรงจริง นี่นะการร่มผมเคยเขาหาว่ากูบ้า นะเจมส์บ้าไม่บ้า
แม่งเอ้ยไหลเปียกหมด
รู้อะไร
มา อ้าวนี่ถ่ายแล้วเหรอเนี่ย
เอาถ่ายออโต้นะครับ
กด
เล่นถ่ายไงตอนไหนวะ
หยุดก่อนก็ได้
เฮ้ยไม่ไรถ่ายไปเหี้ยพื้นที่เยอะ
ถ่ายตอนไหนวะเนี่ยโอ้ยดูนะดูนะ ไอ้เหี้ยพื้นที่เยอะพื้นที่เยอะนะอะไรวะ
นี่ครับนี่ครับ พื้นที่เยอะนะครับเล่นเกมอะไรก็ส่งเตะไปนะ มีอะไรถามจริง ยังไม่
ครับ
มาตั้งนานแล้วยังไม่ถามชื่อร้านเลยร้านนี้ชื่ออะไรครับ
ร้านไข่
ครับ คุณเจมส์ครับยังไม่ถามชื่อร้านเลยร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับร้านที่หนึ่ง
ชื่อว่าร้าน หมูทอดชุบไข่แม่ทิมครับ
ถูกต้องนะครับอันนี้ทำการบ้านมานะ
ผมไม่ได้ แล้วว่าไม่ได้ยินอะไรไหม
ว่าข้ามไปตอนอันนั้นอาหารมาดีกว่า ไปครับไปแดก มาแน่มาแล้วครับคุณผู้ดู นี่คือหมูทอดชุบไข่นะครับ น่าอร่อยเสียอะไรไหนช้อนไหนเงี้ย
นี่
อันนี้ไม้ละเท่าไหร่ผมไม่ได้
ไม้ ไม้ละ10 บาทครับ ไม่ต้องทายหรอกครับ
จะกินอะไรก่อน
เอาพี่
อันนี้เป็นไม้ก่อนดีกว่าเนี่ยเออพี่ละ
ให้พี่ลองก่อน ทีละคนนะ
นี่นะครับไม้
มันละในหม้อ
เอาตรงๆ feel เหมือนปลาหมึกย่างเลยครับเหมือนปลาหมึกนะแม่งโคตรใหญ่เลย นะครับลองกินนะครับ ขอสัมผัสขอทัช
เป็นไงบ้างครับคุณพี
อร่อย พูดอะไรไม่มากก็แม่งอร่อย
เป็นไง
มึงสามารถแบบ สมมตินะ มึงซื้ออย่างเงี้ย3 ไม้อะกินกับข้าวอะ
กิน
อิ่ม อิ่มคุ้มด้วย แต่ ได้เป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือ50 บาทนะบวกไข่บวกไข่เจียวท็อปปิ้งอื่นๆก็บวกประมาณ10 บาท พิเศษ60ก็คุ้มนะ อยู่ใน rate ที่โอเค ถ้าคุณไม่อิ่มคุณท็อปปิ้งไม้เนี้ย10 บาทคุณอยากจะสั่งไข่เจียวหมูสับคุณใส่นี้เพิ่ม10 บาท
เอา
อร่อยครับ
คุณบี
คุ้มค่า
อ้าวกินมั่งนะ
ลองดูครับ
กินมั่งนะครับเนี่ย
ลองหลังกล้องนะเห็นแต่มือขาวๆนะดูก็รู้นะเป็นเด็กนะ
อย่าไม่ต้องพูดครับ
เขินนะ อร่อยขึ้นเยอะเลยครับ
น้ำซุปน้ำซุป
กินยังเคี้ยวไม่เสร็จเลยอ่ะ
อืม
น้ำซุปครับน้ำซุปนะ
อืม
เหมือนกูเป็นเด็กอ่ะ เฮ้ยพูด
โอเค
ทำตามมาทำตามมาใครมีเพื่อนนะเอาเพื่อนมาป้อนให้คุณนะอร่อยขึ้นแน่นอนนะ
เอาคุณบี
ดีครับ ไปร้านต่อไป เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่ร้านที่2แล้วนะครับ และเราดูครับมีใครเพิ่มมา นี่ครับเห็นไหมครับมีคนเพิ่มมา1คนนะครับ กลายเป็น3รวมผมก็4ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมอนครับ
เอาละครับ ไปแดก พูดถึงนะครับร้านนี้ มีสิ่งพิเศษยังไงครับคุณบีมครับ
ตามชื่อครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
แต่ว่าเราต้อง
ต้อง
ไปตามมาละครับ พูดถึงรสชาติก๋วยเตี๋ยวที่คุณชอบครับคุณชอบปิ๊กปรุงก๋วยเตี๋ยวแบบไหนครับคุณบีม ผมถามว่าคุณชอบปรุงก๋วยเตี๋ยวแบบไหนครับ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแบบ เผ็ดกลางๆครับ
อะไรนำครับสำหรับคุณ ตอบลิเวอร์พูลนี่ฉันตลกนะครับ
อืม เออจริง
อันนี้เรื่องจริงนะ
ไอ้แต่อันนี้จริงนะ
เออ <laughs> เรื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวอะไรนำน้อง
ปรุงเผ็ดนำครับ
แล้วคุณแคร์นะครับปรุงก๋วยเตี๋ยวเอาอะไรนำครับ อะไรนะ
หวานหวาน
อ๋อเน้นน้ำตาลนะวันนี้
โอ้ยผมดูออกแล้วไหมพี่
พูดถึงร้านนี้นะครับ rate ราคานะครับ
พี่ลอง
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่นะ50ใช่ไหม
50 50
เบ็ด50นะครับ
เออ เอา
ปริมาณก็ใช้ได้อยู่สูงไหมครับสูงไป นี่ครับเราจะเห็นว่ามี โครงซี่โครงตุ๋นยาจีนด้วยนะครับ ฟิลบักกุเต ครับตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรนะครับ คุณดูบี
ร้านชา
เราอยู่ร้านอะไรครับ
บัวลอยบายจงเจริญครับ
แล้วเราสั่งเมนูอะไร
อะไรแล้วนะครับ ลืมแล้วครับ
บัวลอยนมสด
บัวลอยนมสดครับ
บัวลอยนมสดนะครับ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งปังปิ้ง
กำลังรอครับ
รออินเสิร์ตครับ บัวลอยร้านนี้นะมีเผือกนะครับ วุ้นมะพร้าว แล้วก็อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะ ลูกบัวลอย
ลูกบัวลอยเลย
ใช่แล้วครับพี่แดกบัวลอยไม่มีบัวลอยต้องแตกนะ เอาไหม เตรียมกินไหมเผื่อดูแล้ว กินกับเราเลยเหรอ
นี่ไงนี่ไง
อร่อยครับ บัวลอยแม่งหนึบมากหนึบเลย การลองแกมุก มันหวานน้อยไหมหรือว่าเราติดหวานนะเออน้ำแข็งละลายตัวนึงใช่หมอเรากินวันตกตกฝนตกตกนะ
น้ำแข็งละลาย
ไม่ใช่ยังหยอกนะหยอกกินมาอากาศร้อนดีกว่านะ อร่อย สวยถ่ายรูปอร่อยเอ้ยถ่ายรูปอร่อยคืออะไร
ถ่ายรูปอร่อยอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปสวยรสชาติอร่อย แต่อย่าลืมถ่ายรูปอร่อยรสชาติสวยครับผม โอเค
ต้องออก
นะครับตอนนี้นะครับอยู่เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายแล้วครับเราอยู่ร้านอะไรครับ
ร้านชานมไข่มุก
อะไร
ไม่รู้ชาไข่มุก
ชาไข่มุก .com ครับ นี่คือชื่อร้านใช่ไหมชาไข่มุก .com
dot ใช่ใช่
.com นะ ถ้าจะไม่ผิด .com ภาษากระเทยแปลว่าเสือก หรือคิดเอง
อืมใช่เหรอ
เดี๋ยวแปะ fun fact ไว้ตรงนี้นะถ้าเจอนะแต่กูเคยจำได้ว่า fun fact เอ้ย คำว่า .com ในภาษากระเทยแปลว่าเสือก น่าจะเป็นที่มาร้านที่มาชื่อร้าน
อืม เอาแค่ .com เฉยๆก็ได้นะ
มุมดีนะร้านนี้ดูมุมดีมากเลย
ต้องบอกว่าแถว
เออทางนี้ ร้านแรกร้านยังเรื่อง
ไม่โจไม่ต้อง
ไม่ได้เล่นมุกนะ กลัวมันจะแตกเลย อืม ขอถอยไปได้ อร่อยนะ
เออได้บุกอร่อย
บุกโอเคไข่มุกก็ นี่ใส่หุ้น29นะว่าราคาถูกใช้ได้อยู่
อืม
เออ บอกได้ช่องโกรับจบ ถึงจะมีนอกเส้นทางไปทั้งนั้น
เราจะมากินร้านบัวลอยยังไม่มีนะสองร้าน
เออ เหมือนนมเผือกของผมเนี่ยอร่อยนะครับ ไม่ได้พูด สีสวยด้วยสีม่วง ถ้าคุณไปกินนมเผือกร้านไหนแล้วมันไม่ใช่สีม่วงนะ อย่ากลับไปกินนะ ไม่ดีนะถ้ากินนมเผือกแล้วไม่ใช่สีม่วง
เผือกเป็นสีขาวได้ไหม
แล้วแต่คนจะคิดแล้วกัน มันเป็นไงบ้างครับ
จากการกินเหมือนกัน
อะไรนะ
จากการกิน
ไม่ควรทำตามนะครับถ้าคุณไม่เจอเพื่อนแท้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไปใส่เพลงน่ารักน่ารักนี่จบเลย เวทีกูดเลย มันต้องมีคอนเทนต์ทุกเรื่องเลยนะ ตั้งแต่ล่มเลย เหมือนจะขึ้นตาแล้วตอนนี้น้ำตา ไปเลย เอาครับปิดกล้อง